ว่าพ่อบรู๊คลินคือแคกีซาฟซอรัสเขาชอบโขกับบรู๊คลินหลายวันเลยนะ
อ้าวแล้วพ่อบุรินไม่ใช่
ไปจน 4 ขวบเลยนะ
พ่อบุรินไม่ใช่ daddy เหรอครับ ทำไมอ่ะ
คือไดโนเสาร์
พ่อบุรินเป็นไดโนเสาร์แล้วเขาใจดีไหม
บรูคลิน ตอนบรู๊คลินเวลาบุ๊กดื้อ เขาก็ไม่ดุเขาก็ไม่พูดกับบรู๊คลินเลย
หนอ
ใช่
เขาให้บรู๊คลินไปที่ห้องน้ำเลยเหรอ
ใช่
ของบีน่าไม่ค่อยดื้อเลย
ของบีน่าพ่อเป็นใครคะ
บุ๊กดื้อมากเลยนะ
โอลาฟโอลาฟ
พ่อบีน่าเป็นโอลาฟอ๋อ
บุ๊กดื้อมากหลายวัน
แม่บีน่าเป็นเอลซ่า
แม่บีน่าเป็น
เลยนะ
พี่
เอล
น้องสาวบีน่าเป็นแอนนา
อ๋อ
รู้ไหมบุ๊กดื้อมากเลยนะ
บุ๊กดื้อมากทำไมครับ
บีน่าไม่มีพี่เลี้ยงนะบีน่า
ไม่รู้
แอนนากับเอลซ่าแอนนากับโอลาฟช่วยบีน่าแล้ว
บุ๊ ก
ก็บีน่าก็ช่วยตัวเองด้วย